นายสมพงษ์เจริญสิริกำนันตำบลป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดได้ร่วมกับทางทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด บริษัทก๊าซและเชียงใหม่ Waste to Energy จำกัด บริษัทผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะ ร่วมกันทำแนวกันไฟที่บริเวณพื้นที่ป่าชุมชนของหมู่บ้านกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ซึ่งที่ผ่านมาได้ทำไปแล้วกว่า สิบ กิโลเมตร โดยมีกำลังทหารจิตอาสากองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด เป็นกำลังหลัก
ทางนายกฤษพงษ์เทพินผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์บริษัทก๊าซและเชียงใหม่ Waste to Energy จำกัด อาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยราชวิทยาลัย จุฬาราชวิทยาลัย มาให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อราไมคอไรซาพร้อมทั้งนำมาให้ชาวบ้านได้ใช้ โดยการนำไปโยนในพื้นที่ป่า เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ระบบนิเวศในป่า ซึ่งผืนป่าแห่งนี้มีพื้นที่ สองพันสามร้อยเจ็ด ไร่ เป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ของชาวบ้าน ในการหาของป่าไปขายในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งก็จะมีผักหวานป่าและไข่มดแดง หน้าฝนมีเห็ดนานาชนิดเก็บไปขายได้สร้างรายได้ให้กับชุมชน และชาวบ้านพากันหวงแหนและร่วมกันดูแลรักษาป่า โดยเฉพาะห้ามเผา ช่วยลดฝุ่นควันหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า และผืนป่าแห่งนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ มีต้นตะเคียนยักษ์ ต้นยางนายักษ์ ขนาด สี่ถึงห้า คนโอบ อายุนับร้อยปี มากถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ต้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ถือเป็นต้นแบบนะคะที่จะให้หลายๆชุมชนได้ช่วยกันแบบนี้ด้วยนะคะ
อยากให้มีพื้นที่แบบนี้เยอะๆค่ะ
อืม ใช่